สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน วันนี้ต้องจารึกชื่อของอาร์เซนอลลงในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลยุโรปอีกครั้ง หลังจบแมตช์ล่าสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟส แม้สกอร์จะจบลงด้วยความตื่นเต้นที่ สาม ต่อ สอง เหนือไครัตอัลมาตี้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าสกอร์คือสถิติครับ ทัพปืนใหญ่กลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ ที่คว้าชัยชนะ แปด นัดรวด เก็บ ยี่สิบสี่ คะแนนเต็ม ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในรอบแบ่งกลุ่มรูปแบบใหม่ แต่นอกจากสถิติแล้ว รูปเกมในนัดนี้ยังมีประเด็นแท็กติกที่น่าสนใจ ทั้งบทบาทใหม่ของ Kai Havertz การแจ้งเกิดของดาวรุ่ง และการตัดสินใจที่เป็นเครื่องหมายคำถามของกองหน้าตัวใหม่ เราไปเจาะลึกรายละเอียดกันครับ ภาพรวมเกม พายุครึ่งแรกและการประคองตัวครึ่งหลัง ครึ่งแรก The Dominance อาร์เซนอลจัดชุดผสมที่ดูเหมือนชุด B แต่คุณภาพคับแก้ว เกมรุกวูบวาบมาก โดยเฉพาะ Kai Havertz ที่ลงมาเล่นคอยปั้นเกมหลัง Viktor Gyökeres อาร์เซนอลออกนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ สอง และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ สาม ต่อ หนึ่ง แบบที่ครองบอลเหนือกว่าชัดเจน โดยมี xG สูงถึง สี่จุดศูนย์หก ตลอดทั้งเกม ครึ่งหลัง The Transition เมื่อเกมขาด อาร์เตต้าเลือกถอด key man อย่าง Kai Havertz และคาลาฟิโอรีออกทันทีตั้งแต่เริ่มครึ่งหลัง เพื่อรักษาความฟิตทำให้จังหวะเกมรุก drop ลงไปบ้าง และเป็นการเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งได้สัมผัสบรรยากาศฟุตบอลถ้วยใหญ่ ในครึ่งหลัง อาร์เตต้าสร้างเสียงฮือฮาด้วยการส่งนักเตะจากอะคาเดมี่ลงสนามถึง สอง คน ซึ่งเป็นการเปิดตัว senior debut ครั้งแรกของพวกเขาครับ หนึ่ง อีฟ อิบราฮิม ลงแทน Nørgaard นาทีที่ แปดสิบเก้า มิดฟิลด์ไดนาโมที่เพิ่งเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกไปเมื่อสัปดาห์นี้เองครับ ฟอร์มในสนาม แม้จะได้เล่นเพียงไม่กี่นาที แต่เขาก็ลงมาช่วยไล่บอลในแดนกลางแทนที่ Nørgaard ได้อย่างกระฉับกระเฉง อาร์เตต้าเลือกส่งเขาลงมาสัมผัสบรรยากาศ และเป็นการยืนยันว่าสโมสรพร้อมผลักดันเด็กปั้นที่มีความขยันและวินัยสูง สอง แบรนโด เบลลี่ โจเซฟ ลงแทนมาติเนลลี่ นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ปีกความเร็วสูงวัย สิบเจ็ด ปี ที่แฟน ๆ ในทีมเยาวชนเปรียบเทียบว่ามีสไตล์คล้ายเอเบเรชีเอเซไอดอลของเขาครับ ฟอร์มในสนามมีความกล้าเล่น กล้าลากเลื้อย ทางฝั่งซ้ายแทนที่มาติเนลลี่ มีจังหวะประสานงานกับเยซุสที่ลงมาแทนเยอเคเรสได้เห็นบ้าง ถือว่าเป็นการเติมความสดใหม่ทางกราบซ้าย เจาะสถิตินักเตะเด่น Kai Havertz แปดจุดห้า เต็ม สิบ Man of the Match นัดนี้ฮาแวตซ์แสดงให้เห็นว่าเขาคือหัวใจของอาร์เตต้าอย่างแท้จริงครับ หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ไม่ใช่ทั้งหมด แต่การสร้างโอกาสทองหรือ Big Chance Created ถึง สอง ครั้ง และการชนะดวลกลางอากาศ สี่ จาก หก ครั้ง แสดงให้เห็นถึงความอเนกประสงค์ที่หาตัวจับยาก Viktor Gyökeres เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ กองหน้าป้ายแดงยังคงรักษามาตรฐานความคม นัดนี้เขาสัมผัสบอลในเขตโทษคู่แข่งถึง แปด ครั้ง เป็นตัวอันตรายที่กองหลังไครัตเอาไม่อยู่ แม้จะมีจังหวะหลุดเพิ่ม แต่ภาพรวมถือว่าน่าประทับใจมาก Eberechi Eze เจ็ดจุดศูนย์ เต็ม สิบ รับบทจอมทัพแทนโอเดการ์ดได้เนียนตาครับ สถิติเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ สาม ครั้ง มากที่สุดในทีม และการจ่ายบอลสำคัญหรือ Key Passes อีก สาม ครั้งทำให้เกมรุกฝั่งซ้ายดูมีมิติและพริ้วไหวตลอดทั้งเกม จุดที่ต้องหยิบมาพูดถึงในนัดนี้คือการปรับหมากของมิเกลอาร์เตตาที่ทำให้เราเห็นอาวุธใหม่ สาม อย่างครับ หนึ่ง. Nørgaard กับบทบาท quarterback แดนกลาง หลายคนมองว่าคริสเตียน Nørgaard คือตัวสำรองใช้หมุนเวียนในแดนกลาง แต่ในนัดนี้เขาพิสูจน์แล้วว่าเขามีของครับ ด้วยสถิติวางบอลยาวสำเร็จถึง หก จาก เจ็ด ครั้ง แม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Nørgaard ไม่ได้แปะบอลไปมา แต่เขาทำหน้าที่เหมือน quarterback ที่คอยเปลี่ยนแกนจากรับเป็นรุก ประตูนำสองต่อหนึ่งก็เริ่มมาจากบอลยาวของเขานี่แหละครับ ถือเป็นตัวเลือกชั้นดีในการพักซูบิเมนดี้
เพื่อลดอาการล้า
สอง. Kai Havertz ในบทบาท Shadow Playmaker ในวันที่โอเดการ์ดไม่ได้ลงตัวจริง อาร์เตต้าเลือกใช้ Kai Havertz ถอยลงมาเล่นในพื้นที่ Half Space มากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือความสับสนของแนวรับคู่แข่งครับ เพราะ Kai Havertz มีสัญชาตญาณกองหน้าทำให้เขารู้ว่าควรจะจ่ายหรือสอดขึ้นไปยิงตอนไหน ถ้าเขารักษาสภาพร่างกายให้ฟิตเต็มร้อยได้ นี่คือแผน B ที่ทรงพลังมากครับ และ สาม. Myles Lewis-Skelly กับอาวุธลับ Inverted Left Back ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ทำหน้าที่ Inverted Left Back ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เขาหุบเข้ามาช่วย Nørgaard คุมเกม ทำให้กองหลังไครัตจับทางไม่ถูก การประสานงานแบบ one-two กับมิดฟิลด์ตัวกลางทำให้เกมรุกอาร์เซนอลมีความหลากหลายมากขึ้น และทำลายการวิเคราะห์ Data ของคู่แข่งได้ดีเป็นอย่างมาก ชัยชนะ แปด นัดรวดครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของดวง แต่คือความเขี้ยวลากดินและแท็กติกที่ลุ่มลึกของอาร์เตตา อาร์เซนอลในเวอร์ชั่นที่มีทั้งฮาเวส เยอเคเรส เอเซ่ และ Nørgaard คอย support กันแบบนี้ บอกได้คำเดียวครับว่า เส้นทางสู่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้ ไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันแน่นอนครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าใครคือ key man ตัวจริงในแมตช์ประวัติศาสตร์นัดนี้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้สคริปต์รายงานพิเศษจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ